สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยช่องกกแต้สตูดิโอครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสมุทรครับพี่น้องครับมาแล้วครับ นักมวยผมมาแล้วครับเพชรขุนมารสิทธิ์เสียปูนะครับ ยามเบ็ดกบขึ้นมาก็มาส่งมวยนะครับพี่น้องครับ <laughs> วันนี้จะได้กินไส้จูหรือจะได้กินผลกบครับพี่น้องรอติดตามนะครับเพชรขุนมารครับไม่ดีครับพี่น้องครับ โซ่ไว้ครับโซ่ลงไม่ เฮ้ยการมวย ไม่ อ่าละ ยามเบ็ดกบขึ้นมาไม่ไม่พี่น้องกำลังขาดีครับเออกำลังแขนก็ดีกำลังแขนเสียผีกระเดือนกำลังขายางยามเบ็ดกบพี่น้องไปไปเบิ่งกันพี่น้องของแท้ วันนี้เราจะหอบแชมป์กลับบ้านนาแกนะครับ เอา โอ้ไปตั้งชื่อมันมา สุดยอดจะซื้อแล้วเพชรขุนมาร เอา สลมนี่ นี่โอ้โห ไอ้เอ้ยสอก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 มันนี่ มึงละมาเลย เป็นใครเป็นไผล่ะมึง แล้วเนี่ย มามาครับนี่ครับเพชรขุนมารเกียรติเสียปูนะครับ
อ่ะเราที่เราคอยมวยนะครับคู่นี้เป็น
โอ้ บาดแผลกูคือหลายแต่ว่าน้องมวยกูว่า
เพชร ขุนมารกับ
กี่บาทเต็มขาเลยบาทนี่
รถถังนะครับรถถังน้ำเงินเพชรขุนมารแดง
สูงเอาแล้วฮะ ต่อโศกฝ่าเมื่อยาเพชรกบฮะ กบสะดุดก่อน
โอเคครับโอเคโอเคเอาไปเอาผ่านแป๊บนึงโอ้ย
อาสาร สูงเอาเลยน้อง โศกเดียวก็จะไปยาเพชรกบครับพี่น้องครับ จะรุดก่อน นอกฝั่งนอกเลย นอกกันไว้เด้อกบสะดุดก่อน <laughs> นะ มาเบิ่งมาแชร์พี่น้องครับ มาครับมาครับยกแรกครับพี่น้องครับ
แสงสยามจูร้อยนะครับ
แล้วมวยกันหน่อย ไม่มองไอ้ซ้อมมวยไปหาเตะบอลล้ม
ต่อจากนั้นถ้าหากว่าคู่ของ
แพ้เหลืองรัด
มาวินไม่พร้อมก็จะเป็นเหนือมนุษย์เลยนะครับ
สูงเอาสูงเอา สุดยอดครับพี่น้องครับ นี่
โอ้ยจะมันปวดแขนเป็นเก่าไป
ไม่ครับไม่ครับไม่สดๆจากกล่องเลยนะครับ มองไอ้ซ้อมมวยไปเตะบอลจะจะเอาบอลเรื่องนักมวยพวกนี้ มาทางเราสูงเอาครับ
โอ้ยผมหนวดเบิดน้ำมันสามขวดเลย บัง
สุดยอด
บังสีถนนใช่ไปลากน้ำมันออกเลยบังลามาเลยมาว่า
นะ
เพราะว่าผมไปเห็นทีมงานสอสังกะแพงครับวันนี้ครับ
ครับยกแรกครับ
ใหม่ทั้งคู่ครับการันตีให้เลยครับ
<laughs> เออ ไอ้ตรงนี้เจ้า เออนี่โอ้โอ้โอ้ เออมาไว้มาไว้ ตีโอ้
ความ
ใจเย็นใจเย็น
ต้องยากของทีมงานสอยอดวิชัยนะครับเจ้ารถถัง
ใจเย็นใจเย็น โอ้
สมชื่อหรือเปล่าครับวันนี้
มากันดิ ออกก่อนออกก่อนเออ ออกก่อนออกก่อน โอ้โหเตะแห้งเนี่ย เตะทีบเตะทีบ
โอ้ เสียงดังฟังชัดครับคุณเป็นกำลัง
เออวางวางดีดีดี
ทีมงานของ
เออ
โตต้าคอมพานีเลย
วางไปแล้ววางไปแล้ว
ก็เป็นเพจที่ชื่นชอบนะครับมวยหญิงหนึ่งเพจครับ
การจะตกการจะตก
ให้เรา
เออ
มากมายครับเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความบันเทิงครับมาครับ
เออเออเออ การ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  เออดีดีดี ดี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 
คู่นี้น่าจะเป็นสามยกครับ สามยกนะครับพี่น้องแฟนบอลมวยครับสามยกครับ ยกแล้วไป
ดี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 
เพชรขุนมาร
สองพันนะคะคู่นี้
สโลว์แล้วสโลว์แล้ว
เพชรขุนมารกับเข่าโค้งเอามา ไปเป็นอย่างไร ยกแล้ว ขอบคุณมากไปสองดอก
ขอตีเขาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ตีเขาเอ๊ะ เอ๊ะ
มากับรถถัง รถถังโดนเข่าแล้วเป็นยังไง ยก หากไม่สี่ยกยังมีโต้หรือเปล่าโต้ไม่โต้ ห้า
เปิดเปิด
คนแทงกับคนโดนแทงเป็นยังไง
ดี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  เอาเอา เปิดเปิดเปิด
ผู้แพ้ไว้ว่า
ดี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  น้ำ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 
ผู้แทงนะผู้ถือแทง
เข้าดีเข้าดีเข้าดี มาฐานมาฐานอ่า
คู่นี้ก็สามยกนะครับยกกับสองพัน ส่วนคู่ต่อไปเป็นหน้าที่ของ เอบุรชัย สามหมื่นนะคะ ยก
อ่าครับพี่น้องครับอ่า ขาสั่นเมื่อไรครับพี่น้องจะล้มซะเนาะลงไปกูเนาะ อ่ะสู่พวกเขาละ <laughs> ขีบมาเลยขีบมาเลยขีบมาเลยขีบแน่นๆเลย แห้งๆแน่นๆก็ อ่ะ เออเตะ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  เตะ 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 เตะ
ยกสองนะครับ
ถึงครับถึงครับเอาไหมเอาไหม
ว่ากันที่สามยกเข้ามุมดำก่อนครับ จัดระเบียบก่อนค่ะ
กัดเสียวกัดเสียว
คู่ต่อไปก็เตรียมไว้นะหยกนำชัยคมไทย บนเวทีเพชรขุนมารกับรถถังนะครับ สุรศักดิ์ศรีคาม ทำหน้าที่บนเวที ยกสอง สองยกกับสามยกครับ
เด้ เด้
เอาไป พี่น้องมาลุ้นเชียร์ครับ การเจ็บชอบชอบแดงเพชรขุนมาร ชอบน้ำเงินรถถัง เอายกสองยกสอง ได้ลุ้นได้เชียร์นะครับ ผ่านมาสามยก พักก่อนจ้า
แจ๋ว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 
ดู นี่ละ สามยกกับมวยไทย
กอดข้อตีเขาเนี่ย หนักจริงวะหนักจริงวะ แจ๋วแจ๋วแจ๋วมาทาน
คู่ต่อไปก็เป็นคู่ค้ำนะคะสามหมื่น หยกนำใจสอไพศาลกับ
เอาครับมาเอาจะเป็นลมนะครับพี่น้องครับ ครับแจ๋วครับแจ๋ว
ยกสุดท้ายยกสุดท้าย เพชรขุนมาร
ก่อนเลยก่อนเลย
ยกแขนนิดนึง
เอ๊ะ กอดไว้กอดไว้เออ เอ๊ะ เอ๊ะเข้า วนเลยวนเลยถีบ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  วนหนีวนหนีวนหนี เออ ถีบถีบ
สุดท้ายแล้วครับ
ถีบเออ เออ
เวลาที่เราทำได้คือ
กอดกอดกอด เออ เออ เออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว โยกเลยโยกเลย เอาก็ดี เต้ โยกเลยโยกเลย ดีดีดี กอดเลยกอดกอดตีเข้าเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้
เอาเอา
ย เอ้ย เอ้ย สุดยอด เอ้
จบครับจบ
ย สุดยอด ไปไป อย่าเป็นกบต่อมาเดี๋ยวชนะแล้ว โอ้ยสุดยอดสุดยอดครับครับชัยชนะแล้วครับกลับค่ายแล้วนะครับ สุดยอด เก่งเก่งหลาเก่งเก่งสุดยอดเก่งมากเก่งมากเก่งมาก เก่งเก่ง นี่ มาตรฐาน สุดยอด
ยินดีด้วยนะคะกับผู้ชนะ
ไป อย่าเป็นกบต่อ
ให้กำลังใจผู้แพ้ค่ะ
โอ้เขาท่าเลย โอ้เป็นคนมากเลยเขาท่าเลย โอ้มามืด มามืดเลยวะ อ๋อลองเนี่ย จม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  สุดยอดไปพยายามเป็นกบต่อมาเลย โอ้มาทานนี่ดีวะ นี่แรงยังเหลือเยอะ ไปมือนี่เปียบอีกสกแมนต่อเลยมือเนาะ